สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดตมันสำปะหลังนะครับ พันธุ์พิรุณนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นพิรุณหนึ่งพิรุณสองตามที่เคยได้กล่าวก่อนหน้านี้นะครับ พันธุ์พิรุณนี้ก็อายุประมาณนะครับ4 เดือน นะครับประมาณ4 เดือน ที่นำมาปลูกนะครับ ช่วงนี้ก็จะสังเกตดูครับใบข้างล่างนะครับ ก็จะเริ่มร่วงไปแล้ว นะครับ ก็เหลือขึ้นไว้ข้างบนนะครับ เนื่องจากฝนไม่ตกแล้ว นะครับ ตัวนี้ นะครับสำหรับมัน พิรุณนะครับ ที่ปลูก นะครับ เรามาดูนะครับ ลักษณะ ของ ต้นนะครับ อันนี้ไม่น่าใช่พิรุณนะครับ อันนี้น่าจะเป็น แขกดำ นะครับ พิรุณก็จะมีก้านสีม่วงใบสีม่วงนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเราไปหาดูนะครับพันธุ์พิรุณ นะครับตรงนี้ก็จะเป็นการคะสายพันธุ์นะครับ เพราะว่าเราปลูกประมาณ 2-3 รอบนะครับ เพื่อกว่าจะได้ ต้น ที่อยู่ประมาณพื้นที่ตรงนี้ประมาณ1 ไร่นะครับ นี่ครับกิ่งก็จะเป็นกิ่งสีม่วงนะครับ ยอดปลายสีม่วงก็จะเป็นพันธุ์พิรุณ นะครับ อันนี้ ลักษณะลำต้นนะครับ ก็จะสูงประมาณเมตรกว่านะครับ อันนี้ก็จะมี หัวออกมานะครับ ดินค่อนข้างแข็งนะครับ ดินค่อนข้างแข็ง เพราะฝนไม่ตกแล้วหมดนะฝนแล้ว เราก็จะขุดดูยากหน่อยนะครับ อันนี้ที่ออกไปนะครับ แล้วก็เราก็ขุดต่อไม่ได้ เราไปต่อไม่ได้ครับ ดินแข็ง เราเจอแค่เท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูต้นอื่นเผื่อต้นอื่นจะขุดได้นะครับสำหรับมัน พิรุณนะครับ ที่ได้ทำการปลูก นะลักษณะลำต้นนะครับ ก็จะสูง นะครับ ก็ประมาณ 1.20 เมตรนะครับ ถึง1.50 เมตร นะครับลำต้นสูงนะ ใบก็จะเริ่ม ร่วงเริ่มเหี่ยวนะครับ ดินข้างล่างก็จะแตก นะครับเมื่อดินแตกก็แสดงว่ามันลงหัวเรียบร้อยแล้ว นะครับ แต่ เราขุดไม่ได้ครับเราไม่สามารถให้ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆดูได้ครับว่าขนาดหัวลักษณะหัวเป็นยังไง เพราะดินแข็งเหลือเกินนะครับ ตรงนี้นะครับ ลักษณะมัน พิรุณนะครับ เอาเรามาดูต้นที่ไม่ใช่พิรุณบ้างครับ ว่า ขุดได้ไหมลำต้นสูงนะครับ ป้องใหญ่สูง ที่อายุ นี่ครับ อันนี้เราได้เจอ2นะครับ สองหัวนะครับ มัน ไปได้อีกหรือเปล่า มี3มีอีกไหม ไปต่อไม่ได้ครับเจอ3หัว แต่น่าจะมีเยอะกว่านี้นะครับ ขุดต่อไม่ได้ครับลงไม่ได้นะครับเราเจออยู่3หัว ซึ่งโดยปกติมันก็จะออกรอบโคนต้นนะครับตอนนี้เราเจอแค่3หัว นะครับขุดได้แค่นี้ครับดินแข็งละ พื้นที่ตรงนี้ เราไปดูต้นอื่นต่อนะครับต้นที่ เป็นใบหยิกใบด่างแบบนี้บ้างนะครับ ดูซิว่า ลักษณะหัวจะเป็นยังไงนะครับแต่ลำต้นก็สูง นะครับแต่ความสมบูรณ์นะครับ ก็จะมีน้อยนะครับนี่ แต่ข้างล่างนี้คือดินก็แตกนะครับ ลองดู ว่า เป็นแบบนี้ก็มีหัวนะครับนี่ เราขุดเจอเราก็เจอ นะ หัวมัน ไปต่อไม่ได้แล้วครับ แต่เราก็มีหัวนะครับไม่ใช่ว่าไม่มี ถึง เป็น แบบนี้ก็ยังมีหัวนะครับ พยายาม แล้วครับ ดินแข็งเหลือเกินดึงไม่ได้ครับ ไปดูต้นอื่นกันบ้างนะครับ หาต้นที่ ขุด ได้ไม่แน่ใจจะมีต้นไหนขุด ให้เพื่อนๆได้ดูหัวกันบ้างนะครับเพราะดินแข็งเหลือเกินแต่ลักษณะครับก็คืออย่างที่เห็นในภาพคือลำต้นก็จะสูงประมาณเมตรกว่าๆเกือบ2เมตรประมาณเมตร50ถึงเมตร70เพราะผมสูงเมตรประมาณ70นะครับด้านล่างใบนะครับก็จะเริ่มร่วงนะครับเหี่ยวร่วง นะครับ ลำต้นก็ตรงขึ้นมานะครับ ปลายยอดนะครับ บางต้นก็จะมี3กิ่ง4กิ่งนะครับ เนี่ยอย่างนี้ ใบก็จะเริ่มร่วง นะครับ ก็จะตาม อายุนะครับ พอมี มันอายุมากขึ้นใบข้างล่างก็จะเริ่มร่วงนั่นหมายความว่า ช่วงนี้ก็จะเกิดการสะสมของแป้งหมายว่าฝนไม่ตกแหละ ครับ นี่ครับ นี่ เราก็จะได้ มีหัว3หัวนะที่เราเจอ นี่ครับ มี4นะครับที่เราเจอมี4หัว นะครับ ตัวนี้ น่าจะไม่มากกว่านี้ครับนี่ครับ นี่ก็จะมี5หัวผมว่ามันก็จะมีรอบโคนต้น นะครับ1 2 3 4 5นะครับก็จะมี5หัวประมาณนี้นะครับสำหรับ ต้นมันที่เราสามารถดูได้นะครับ ส่วนขนาดเล็กขนาดใหญ่ก็ขึ้นอยู่กับว่า รากเส้นไหนมี การหากินการหาอาหารเก่งก็จะ หัวมาลงนะครับตอนนี้ก็คือ จะเป็นการสะสมแป้งเพราะว่าหมดช่วงฤดูฝนนะครับ อีกต้นนี้ เราก็จะมาดู มีขุดได้ไหม มีแต่ดินแตกนะครับ หัวน่าจะลงล่าง นี่ครับ 1ขุดลงต่อไม่ได้แล้วครับ เราก็จะเจอแค่หัวเดียวนะครับบาง เพราะว่าดินมันแข็งเหลือเกินนะครับ อย่างต้นนี้ ก็ ดินก็คงแตกนะแต่เราก็คงจะ ขุดได้ไม่ยาก ก็จะเจอ หัวเล็กหัวน้อย นะครับช่วงที่ดินแตกเราขุดไปต่อไม่ได้นะครับ อันนี้นะครับ พระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะครับ ยามเช้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นมัน สำปะหลังอีกพันธุ์หนึ่งที่ เราได้นำมาปลูก นะครับ อันนี้ไม่ใช่พิรุณนะครับใบนะครับ การเขียว ยอดเขียว นะครับแต่ถ้าเป็นพิรุณนะครับ การจะเป็นสีม่วงนะครับ ข้อแตกต่างมันสำปะหลัง มีสายพันธุ์แล้วแต่พื้นที่เรียกนะครับแตกต่างกันไปนะครับ จะได้มากได้น้อยนะครับไม่ได้อยู่ที่ นะ เทวดาฟ้าดินนะครับอยู่ที่ตัวเราล้วนๆคือ บำรุง ใส่ปุ๋ยมากน้อยแค่ไหนพืชทุกอย่างครับ ต้องบำรุงนะครับ ไม่งั้นมัน ไม่มีหัวไม่ได้กินนะผล นะปลูกให้เทวดาดูแลรักษา มันก็ตามสภาพนะครับถ้าเทวดาดูแลรักษาคือ นี่ครับอันนี้ก็จะเป็น น่าจะเป็นแขกดำนะครับ1 2 3นะครับแขกดำก็หัวดีนะครับ เนี่ย1 2 3 4นะครับ พันแขกดำนะครับ แล้วก็โคนต้นจะใหญ่นะครับกิ่ง ออกไปนะครับอันนี้คือพันธุ์มันสำปะหลังที่ เรามีในแปลงนะครับอาจจะเป็นหลากหลายสายพันธุ์นะครับ เพราะว่า หาซื้อในพื้นที่ใกล้ๆไม่มีก็ ต้องสั่งนะครับ ในแปลงก็จะมีทั้ง อีเหลืองน้อยที่เราเอามาปลูกนะครับพื้นที่2ไร่ พิรุณนะครับ ก็อยู่ปะปนกันไปเพราะว่า ครั้งแรกเราปลูกมันสำปะหลังแขกดำแล้ว เจอภัยแล้งตายหมดนะครับครั้งที่2ก็เลยเอาพิรุณมาปลูก พิรุณก็เกิดบ้างไม่เกิดบ้างแล้วแต่นะครับ ก็ครั้งที่3ก็จะเป็นอีเหลืองน้อยที่อยู่ในแปลงเล็กๆนั้น อันนี้ก็จะเป็นพันธุ์มันสำปะหลัง นะครับมีทั้ง3,000อยู่ในแปลงเดียวกันนะครับ เดี๋ยวช่วงขุดมันนะครับจะมาอัปเดต ว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยได้กี่ตันนะครับแต่ปีนี้ก็ ไม่ได้หวังมากนะครับนี่ครับ อันนี้ก็พิรุณอีกต้นหนึ่งนะครับ พิรุณก็ให้หัวดีนะครับนี่ นะครับ ก็เจอแต่ว่า นี่ก็ลงหัวข้างล่าง นะครับ ขุดต่อไม่ได้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ในการอัปเดตต้นมันสำปะหลังพันธุ์พิรุณนะครับก็ขออัปเดตเพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าผมจะมาอัปเดตช่วงการขุด แล้วก็จะมาสรุปให้ฟังว่า ได้กี่ตันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่คอย กดให้กำลังใจที่คอยคอมเมนต์เรื่องการถ่ายทำวิดีโอต้องขออภัยด้วยนะครับพอดี เรา ไม่ได้มีเทคโนโลยีอะไรก็เป็นการอัปเดต ของในสวนที่มีนะครับ อาจจะจัดการเรื่อง รากยก หญ้านะครับพวกนี้นะครับที่รกๆอันนี้ก็จะปล่อยให้เป็นคลุมดินไปนะครับเป็น อินทรีย์วัตถุต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ อัปเดตเพียงเท่านี้ครับ ขอขอบคุณครับ